วิธีสะเดาะเคราะห์ที่ถูกหลักของชาวพุทธ ความเชื่อในเรื่องของเคราะห์ เป็นของศาสนาพราหมณ์ ซึ่งเชื่อว่า มีเคราะห์แล้วก็ลอยเคราะห์หรือสะเดาะเคราะห์ได้ แต่ในหลักของพระพุทธศาสนา พระพุทธองค์ท่านสอนให้เชื่อเรื่องกรรม ซึ่งเป็นไปตามหลักธรรมของความเกี่ยวเนื่องกัน ของเหตุและผล นั่นคือเมื่อมีเหตุย่อมมีผล และเมื่อเหตุดับ ผลก็ดับ คือเมื่อสิ่งนี้มี สิ่งนี้ย่อมมี เพราะความเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น เมื่อสิ่งนี้ไม่มี สิ่งนี้ย่อมไม่มี เพราะความดับไปแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงดับไป ในชีวิตของเราไม่ว่าจะเป็นความดี ความชั่ว ความสุข ความทุกข์ จะเสื่อม หรือว่าจะเจริญ ล้วนแล้วแต่เกิดจากตัวเราเองทั้งสิ้น เพราะทุกอย่างมันเกิดอยู่ในใจของเราเอง เราเป็นทุกข์ ก็อยู่ในใจ เป็นสุข ก็อยู่ในใจ ความดีความชั่ว ก็อยู่ในใจ เราทำให้มันเกิดขึ้นเองทั้งนั้น ไม่ได้เกิดจากอำนาจอะไรภายนอก หรือแม้ว่า จะมีเรื่องภายนอกเข้ามาเกี่ยวข้อง นั่นก็ไม่ใช่ตัวการใหญ่ ตัวการใหญ่มันอยู่ที่ตัวเราทั้งนั้น แต่ว่าคนเราส่วนมากมักจะไม่ยอมดูที่การกระทำของตนเอง บางคน ทำอะไรผิด แล้วก็ไม่ยอมรับ หรือไม่รู้ว่าตัวเองทำผิด การไม่ยอมรับว่าตัวเองผิดนั่นแหละ คือตัวปัญหาของชีวิต ทำให้เราสะเดาะเคราะห์ไม่ออก ยกตัวอย่างเช่น เรื่องสุข เรื่องทุกข์ เรื่องเสื่อม เรื่องเจริญ เรื่องดีเรื่องชั่วต่างๆ ที่มันเกิดขึ้น ถ้าหากว่าเราไม่ยอมรับว่าเป็นเรื่องของเรา แล้วมาแก้ที่ตัวเรา มันก็จะแก้ไม่ได้ บางคน ไปแก้ที่ดวงดาว ซึ่งมันก็แก้ไม่ได้ ไปแก้ที่วันปีเกิด มันก็แก้ไม่ได้ เพราะว่าเราเกิดมาแล้วจะแก้อย่างไร เราจะถอยเข้าไปในท้องแม่ แล้วให้แม่คลอดออกมาใหม่ มันก็ทำไม่ได้ บางคน เชื่อหนักไปกว่านั้นอีก ไปทำพิธีต่างๆ เช่น ไปลอดใต้ท้องช้างสามรอบ ช้างมันยังเอาตัวเองไม่รอดเลย แต่เรากลับไปคิดว่า เมื่อรอดแล้ว เหมือนกับว่าเกิดใหม่ มีชีวิตใหม่ ถือเป็นการสะเดาะเคราะห์แล้ว ทำอย่างนั้น มันไม่ได้สะเดาะเคราะห์ หรือตั้งต้นชีวิตใหม่อะไร ยังโง่อยู่เท่าเดิมนั่นแหละ มีอยู่คนหนึ่ง แกคิดว่าแกเคราะห์ร้าย เลยคิดจะไปลอดใต้ท้องช้าง เพื่อทำการสะเดาะเคราะห์ แล้วเวลาไปหมาของแกมันตามไปด้วย หมาเมื่อมันเห็นเท้าช้างเป็นของแปลก เพราะมันใหญ่กว่าอะไรทั้งหมด มันก็เลยไปกัดเท้าช้าง คนนั้นกำลังจะรอด ช้างมันจักจี้ มันก็กระดิกเท้าเตะหมา แต่หมามันหลบทันเพราะตัวมันเล็ก คนที่กำลังคลานหลบไม่ทัน เลยไปเตะเข้ากลางตัว ซี่โครงหักตาย ตายเพราะหาเรื่องสะเดาะเคราะห์ เพื่อตั้งต้นชีวิตใหม่ ก็เลยได้ไปเกิดใหม่ซะเลย นอกจากนี้ก็ยังมีแนวความคิดผิดๆ เรื่องสะเดาะเคราะห์ ลักษณะนี้อีกหลายอย่างที่ไม่ถูกต้อง ไม่เข้าเหตุผล ไม่ถูกหลักชาวพุทธ เช่นเรื่องการนอนโลง การแก้ปีชง การเปลี่ยนชื่อ สิ่งเหล่านี้ไม่สามารถที่จะช่วยสะเดาะเคราะห์ให้เราได้ แต่เราจะเกิดใหม่ได้ ทุกคนเกิดใหม่ได้ เกิดใหม่ในที่นี้หมายความว่า เรารู้ว่าผิดอะไร เราไม่ดีในเรื่องอะไร แล้วเราตั้งใจว่าจะไม่ทำเช่นนั้นอีกต่อไป เช่น สมมุติว่าเราเป็นคนชอบดื่มสุราเมรัย สิ่งเสพติด ชีวิตร่างกายเปลี่ยนแปลงไปในทางเสื่อมทรัพย์ การงานก็เสื่อม อะไรก็เสื่อมไปหมด เสียหาย แล้วไปได้ฟังพระท่านบอกว่า การดื่มของมึนเมามันให้โทษหลายอย่าง แก่ชีวิต ร่างกาย ก็เกิดรู้สึกตัวขึ้น พอรู้สึกตัวก็ตั้งจิตอธิษฐานว่า ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป จะเลิก ไม่ดื่มของมึนเมา ไม่ดื่มเหล้า ไม่สูบบุหรี่ ไม่สูบกัญชา ยาไอซ์ ยาบ้า ตั้งแต่วินาทีที่ตั้งจิตอธิษฐาน ไม่แตะต้องมันอีกต่อไปเลย เลิกเด็ดขาด คนนั้นได้ชื่อว่าเกิดใหม่แล้ว แล้วก็ได้ชื่อว่าสะเดาะเคราะห์ออกไปได้ สะเดาะความชั่วนั่นแหละ สะเดาะเคราะห์ ไม่ใช่มาวัดแล้วทำพิธีสะเดาะเคราะห์ แล้วกลับไปก็เหมือนเดิม เมาอย่างใดก็เมาอยู่อย่างเดิม เคยประพฤติชั่วอย่างใด ก็ประพฤติอยู่อย่างเดิม อย่างนี้ไม่ได้สะเดาะเคราะห์อะไร ไม่ได้เอาความชั่วออกจากตัว การสะเดาะเคราะห์ตามหลักพระพุทธศาสนานั้น เราจะต้องรู้ว่าเรามีอะไรเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ เกิดเคราะห์ร้ายขึ้นในชีวิต เราค้นหาเหตุนั้นให้พบ เมื่อพบเหตุนั้นแล้วตัดเหตุนั้น คือเลิก ไม่ประพฤติ ไม่ปฏิบัติในเรื่องนั้นต่อไป อย่างนี้เรียกว่าสะเดาะเคราะห์เด็ดขาด เคราะห์ร้ายจะไม่เกิดขึ้นแก่เราต่อไป พระพุทธศาสนาสอนให้เรารู้จักช่วยตัวเอง ให้เรารู้จักพึ่งตัวเอง การช่วยตัวเอง การพึ่งตัวเองนั้น ต้องเอาพระธรรมคำสอนมาเป็นหลักในการช่วยตัวเอง ในการพึ่งตัวเอง เพราะธรรมนั้นเป็นสิ่งถูกต้อง เป็นสิ่งอำนวยความสุขให้แก่เรา ถ้าเราเอาธรรมะมาใช้ เราก็จะพบว่า อะไรอะไรมันก็ขึ้นอยู่กับตัวของเราเอง